ว้าย ตัวบักเยอะ โอ้ ละบ่
เฮ็ดเลยกิน
ลาบไปกินน้ำข้าวปุ้น
เออ กินน้ำข้าวปุ้น
ตาไปซื้อมาได้ 7 โล
สบายดีทุกคน มื้อนี้มาลงหนองเอาปลา
บ่ขึ้นเนาะ อันโตเหิงมันว่าแฮงอะเนาะ ฮะ ปลา โอ้ย ปลาน้อยซื่อนี่นะ ปลาน้อย ว้าย ตัวบักเยอะ โอ้ ละบ่
บ่เป็นยาวหรือเปล่า
บ่เอาวะ
ปลานิลปลาน้อยเอา
แม่นเนาะ
มันอยู่กลางไม้
นี่ โอ้ เราปลาน่ะ
ตัวเต้นเข้ามา เข้ามาว่ะ เออ อันนี้ปลานิลนะเมื่อกี้
มันยกขึ้นนะ ยกขึ้นอันนี้นะ
ยกขึ้น
บ่มีทางอยู่
อยู่ อยู่
ไปวับแล้วนี่
ต่ำพื้นเลย ต่ำ ต่ำพื้น ต่ำพื้น ตรงคุกที่นี่ก็ เขาก็จะจับมันเลย
นี่เป็นปลาหยัง
มันไปอยู่เกลือหมดเหรอ
อุ้ย โอ้ย
คนละตัว คนละตัว
นี่ลุงได้สองตัวแล้ว
นี่
เอาปลา
โอ้บกระบวดเลย
จับดีๆ
ยามันปักเลย
เอา
เอาตัวนี้ก็
เนี่ยมัน
อืม
อันจะเป็นนี่นะ
เอา
มันอีบ่ไปวะบ่ค้าน่ะ
ต้องไปโจกเบิ่งอยู่นั่นแหละ ตัว
ยาวเนาะ
เร็ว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 
นี่ นี่ ปลานิลนะ
เอา
เอาโคตรกันเด้อ
เอาป้า
แม่นน่ะ
ตัวไหน
ปลาไหน
เอาปลาก็จะมาเอากิน
เออ อะไรทำไม ทำไม
จับโซ่ดิ ปลานิล
เดี๋ยว โอ้
จำมาดิจำมาดิ
<laughs> กำลังเอา มา
เดี๋ยว ได้ปลา
ปลาหรือปลาเก็ดแข็งๆอยู่ บ่อันนี้ก็เอาวะมันกิน
เลย
เอามาเลยนะ
เอาเลยแม่
แต่บ่มันปลาตัวนั้นนะ
เบิ่ง
เอาแป๊ก
ตัวปลาแฟะมันแหละเก็ดแข็ง
นี่ เออได้ไล่ละ ให้เราบ่มี นี่นี่นี่ ปลานะ
มันนอนอยู่เลยเลยปลานิล
อืม
กินนะ เดี๋ยวนะ
โอ้ยแพ้
มันก็เป็น
<laughs>
บุรอดแล้ว ตายท่านดุน ก็มีแต่สองตัว ดีฮะ
ไปวับ
จับได้ เบิ่งปลาเนาะคุณเนาะเบิ่งปลากัน ว้าว ได้อยู่เนาะ โอ้ช
หอยงมให้ก็แผลมันฉลาด
จะไปเฮ็ดอาหารกินเนาะ <laughs>
แรงผมงมแล้วนั่นแหละ
งมได้สี่โต ที่จริงซ้ำนี้ ก็ได้เนาะเพราะเราจะไป เฮ็ดลาบเฮ็ด นั่นเฮ็ดให้กินเนาะเฮ็ดปิ้งบ่ น้ำกับปูนกิน กินข้าวสามัคคีกันเนาะ กินเนาะ ก็ได้เนาะซ้ำนี้ ไอ้น้องโดนๆมาเจอกันเทื่อนึงเนาะ ก็เลยมากินข้าวสามัคคีกัน โอ้บัดนี้ก็เข้าไปยากตี้นี่ โอ้ย มีแต่ปลา นิลปลาใน ฮะ ปลากินหญ้าเอาบ่เอาปลากินหญ้า เอาแต่ปลานิลปลาใน
บ่
ไม่ซีโตนึงบ่
บ่
<laughs>
บ่ไม่เดียว
เดี๋ยวจะเฮ็ดไปเฮ็ดกินกันเนาะทุกคนเนาะ
ซื้อกี่ป้าเท่าสิ
เฮ็ดเลยกิน
ลาบไปกินน้ำข้าวปุ้น
เออ เฮ็ดน้ำกระปุ้น
ตาไปซื้อมาเลยได้7 โลหั่น
7 โล
เออมีแต่ปลามา
เจ็ดโลนับ
ลุงก็มาติ
ตัวน้อยนี่เอ็ดลาบบ่ตัวน้อยนี่
บ่โทรศัพท์อ่ะ
มีแต่ปลานิลครับปลานิลสองสามตัวแห้งเลยเอ็นลาบ
เออใกล้ซื้อเอ็ดอันนั้นหมดเนาะ
อืม
เอ็ดน้ำข้าวปุ้นนั้นหมด
เสาตัวใหญ่อันก็พอแห้งแล้วลาบคะแนนกินหมดลาบตาย
อืม
คือเปลืองแห้ง
มีตัวเดียวอ่ะ
ตัวนี้ตัวเยอะจะได้ไหน
พอไป ไปไอ้ โอ้ยลาบตัวน้อยนึงตัวเยอะนึงได้เด้อบ่เด็
เออ
มันกลายสนอกขปูนมาจากมันบ่นัวน่ะ
เออ นี่
เอาตัวนึงแล้วก็เอาตัวน้อยนึงบาทมันแห้ง ฮะ เขาอดเลยสุดเองค่ะ กิน
ไอ้ลุง เอาได้ละ ตัวนี้ก็ได้ละ
ปลาเคี่ยงมีแต่สองอันวะ
โอ้
อืม
มีหลายเคียง
ยัง อยู่เพื่อนเลยแต่ย้ายเข้าครัวเขาซ่อง ลุงร้านเขาครัวเก็บหอม
นี่เอาไปเอาอันซ้ำมันไหม
มันช่องยามไหมช่องยามไหม
อืมบ๊ายบายละ
เดี๋ยวไป
อันตัวนี้บ่นั่นวะบ่ บ่เฮ็ดวะ
อืม ปลาสิจุยแมว
จีแมว <laughs> อันนี้ก็ปลาใน
เอารถปลาลึกขึ้น อืม
โซเกตเฮ็ดลาบ ฝากแต่ตัวซ้อมมันดิ
นี่นะขั้นตอนเฮ็ดลาบปลา
ขั้นตอนลาบปลา <laughs> เป็นลงน่องงม
เออเคาะสั่นโอ้ย
เฮ้ย
เคาะเอ้า
เฮ้ย ไอ้มัมน่ะ มัมเดี๋ยวก่อนเฮ้ย มัมยัง มัมกลวยปะบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อ
เริ่มจะดื้อเลยได้น่ะ
บาย
เริ่มแล้วแม่ผู้มันลึงมาแล้ว
เอ้ ย อืม
นี่มันบ่ลึง
บาย
ที่อันนี้มือนี่กินนั่งอยู่ก็
จุบดาเด้อจุบดาเด้อ จุบจุบจุบ
เอาส่วนนี้ไข่ก็พอนั่นตัวนั้นนี่ด้านพระเราเผ็ดเลยแต่ว่ากัน
ฉันไม่เลยวะ
เออคั่วปะจิกคั่วปะ
ยัง
คั่วไปเลย
น้ำขปุ้น
เอาไปมีบ่มาฮอดวะ
อ๋อ
นั่งกำลังออกมา
อัน โถพอมาเนี่ยโถยัง
ขี้มูก
เอาเมียซะ
ตายแล้ว
เขาแม่นไม่เพิ่น
ลาบปลา
นี่เขามา
คันเตียงแจ่ว
เอานะ
มาขึ้น
แจ่วแต่งนิดนึงไหมแจ่วจำ
อึ๊บ
อันอยากจำไม่จำละกิน
ลาบนี่จำแจ่วอยู่
ว่าจังกันไดว่าเอาเห็นก็เอา
ไม่เอาอินเลย
เลือกก็ได้
อินเลยอีก
เออเออ
เฮ็ดอันดอกกระโปรงว่าวันนี้น่ะเฮ็ดยัง โป้งลงก็กินโอ้ ค่ายเอาไหมฮะ
ป้าไปดูก่อนแม่
ปวงได้ถอกทิมดิ
ป้ากำลังมาน่ะ
ป้งปะไปเลยมันเป็นหยังมันกินข้าวปุ้นมันบ่เป็นหยังน่ะบ่แม่นเส้น
เฮ้ย ลิ้นน้ำบ่
มันจะลิ้นได้บ่นี่ ป้งแม่อันจุ
ไป เป็นเกลือก็เกลือนั่นก็คือเป็นบนเนี่ยบนเนี่ยมันเต็มเรื่องก็
อันลูกป้งไหม ป้งเอาผ้าป้งไว้เด้พอดีหรือบ่กี้
เห็นเท้าเด้เห็นเท้าเด้
มันก็มีป้านี่เลยก็ดี
บ่ปะและมัน
อ่ะเอาไปเบิ่ง
อันเฮาใส่อันนั้นละมันไม้ก็ปู
เครื่อง
ตรงมันจะเล่น
อันนี้เสื้อ
เออมันบ่แม่นเส้นเฟอมันแม่นข้าวปุ้นเด้
ข้าวปุ้น
เขากินอันน้ำอุ่นๆก็ได้อันนี้น่ะ
บ่เอาลูกบ่เอาอันนั้นน่ะ
เส้นเฟอเทบ่ได้มันได้ลวกโอ้ อันนี้เทใส่อันตักกินเลยมันป้งหรอก
วงเลยเหรอ
อืม อันลาบดิบหรือบ่ได้ควร
เฮ็ดอะไรจังคั่ว
เออลาบ
เฮ็ดจิคั่วก็ได้
เฮ็ดอะไรจังคั่วก็ได้
ที่จริงคั่วก่อนก็คักเนาะ
ก็แม่นแหละ
อืม
เพราะ
ครับ
ผู้มักดิบก็มีหรือบ่
นี่หยังลูก
เอานั่น
เอาหยัง
บ่วงนี่
ลูกเฮ็ดหยัง
โอ้
กินสุกเหรอ อืม
กูกินบ่ได้ที่เขาปุ่นนำเผ็ดว่า
เอาจองมาตักไหมบ่วงไหม
บ่เผ็ดเด้
บ่เผ็ดน่ะ
เอาจองมาตักไหม
มันอันเฮาเสื้อนั่นยังจักจาง จองวะ
มันตักเนี่ย
เออเอาสิเอาให้
จ้องหน่อยเนี่ย
เออนี่ดิ เอา พอดีเจ้าว่าพอดีแล้วก็พอดีเลย
เอออยากอ่อนเกลือก่อนเนาะ
อืม
คันนั้นผู้ใดมักอันนั้นก็ตื้มเอา
บ่เดี๋ยวตื้ม
อืม
เอาตื้มเจ้าเอาตื้มซะเลยนะ
ตื้มได้นึงเลยเนาะ
เออเอาตื้มเลยนะเพราะเสื้อข้าวปุ้นนี่มันยัง
มันจะพักเลยดิ
เออยังจางเลย
พอบ่
เอา
ตื้ม
คั่วก็ได้
ว่า
เป็นนัวดิ
เป็นหัวพอแล้ว
ทำไม
เอาตื้มแล้วนะ
แม่ดู
น่ะ
เอาอันนั้นมาถ้วยมาตักให้เรา
เนอะ
กินแบบนี้แล้วเลย
พ่อบอกกินเลยสิ
เราไปกินเลย
กินแท้
กินลาบ
อืม
เออ
เนาะพอเรา
กินนะกินตัวคั่วป่ะ
กินเลยกินเซนี่เนาะ
กินตัวนี้แหละ
กินตัวดิบป่ะ
นี่น่ะ
ฮะ
มันคักนะ
กินตัวดิบกินตัวสุก
เบิ่งกันเลยหน่อยเข้ม
กิน
กินตัวนี้แหละมันคักนะกินตัวแตงมือนี่แหละ
เออ
กินเซนี่จังแซ่บ
ว่า
กินต้นหวนต้นเผ็ดไหม
ตอนเฮ็ดไหม้นี่จังแซ่บ
หาอยู่เนาะ มันบ่มี
มืดเนาะ
อืม
ตักเลย
เอาไปเอาเข้าเบอร์เพื่อนพ่อ กินแบบนี้อย่างคักเลย
อ๋อสุกแล้วเนาะ ปรุง สุก แล้ว อุ๊ย
ไหนก็บ่เมียนด้วยซั่น อืม
ไว้เกลือไว้ ชิมก่อน จับจับ อืม